ผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเลนส์สามตัวนี้ ตัวแรกก็คือเลนส์ kit ระยะ สิบแปด ห้าสิบห้า ตัวที่สองก็คือเลนส์มุมกว้างระยะ สิบ สิบแปด และตัวที่สามก็คือเลนส์ซิกมาระยะ สิบเจ็ด ห้าสิบ ว่ามันมีคุณภาพที่แตกต่างกันยังไงเมื่อเราใช้กับกล้องตัวคูณของ Canon เชิญรับชมรับฟังครับผม อ่าสวัสดีนะครับผมพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับคนที่ทำ YouTube นะวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาอ่าแนะนำเนาะแล้วก็ใช้คำว่าแนะนำดีกว่า มีอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องเลนส์ของกล้องนะครับ เวลาที่คุณซื้อกล้องมาเนี่ยเป็น Canon นะ และก็เป็นกล้องตัวคูณนะ ไม่ว่าจะเป็น หกร้อย ดี เจ็ดร้อย ดี แปดร้อย ดี นะครับ หกสิบ ดี เจ็ดสิบ ดี แปดสิบ ดี เก้าสิบ ดี หรือแม้แต่กล้องตัวคูณประเภท สองร้อย ดี สองร้อยห้าสิบ ดี Mark หนึ่ง Mark สอง นะครับ เป็นกล้องตัวคูณที่ไม่ใช่ mirrorless นะ เวลาที่คุณซื้อกล้องมาเนี่ย เลนส์ที่คุณจะได้เขาเรียกว่าเลนส์ kit ถูกต้องไหมพี่ เขาเรียกว่าเลนส์ kit ระยะมันก็คือ สิบแปด ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ มิลลิเมตร สิบแปด ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ และคลิปที่ผมถ่ายตอนนี้ผมก็ใช้เลนส์ kit ที่ติดมากับกล้องเลยนะครับ และกล้องที่ใช้ถ่ายตอนนี้ก็เป็น Canon แปดร้อย ดี วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้คุณดูนะครับ ในมุมเดียวกันเลยนะครับ ว่าเลนส์เนี่ยเวลาที่คุณซื้อเลนส์เพิ่มเลนส์ตัวต่อๆไปนะครับ นอกจากที่เวลาคุณเล่นกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ เราก็เริ่มอยากมีเลนส์เพิ่มนะครับ จะซื้อเลนส์อะไรนะครับ อาจจะเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่าเลนส์มุมกว้างหรือว่า ultra wide นะครับ หรือจะเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นของค่าย Sigma ระยะ สิบเจ็ด ห้าสิบ มิลลิเมตร แต่ เลนส์ตัวนี้นะครับ ค่า f มันจะเป็น สองจุดแปด ตลอดช่วงนะครับ ผมจะเอาสามเลนส์สามตัวเนี้ยถ่ายเปรียบเทียบให้คุณดูนะครับ โดยใช้มุมกล้องมุมเดียวกัน แสงมุมเดียวกัน ระยะกล้องระยะเดียวกัน เปลี่ยนแค่ตัวเลนส์นะครับ คลิปที่ถ่ายตอนนี้เป็นเลนส์ kit นะ แล้วผมจะใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ นี่เป็นเลนส์ Sigma เห็นไหมเนี่ย กล้องเห็นไหมเนี่ย ระยะ สิบเจ็ด ห้าสิบ มิลลิเมตร f สองจุดแปด ตลอดช่วงนะครับ ตัวนี้มีขายที่ Shopee มีขายที่ Lazada นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะเลนส์ตัวนี้นะครับ ระยะของเลนส์ตัวนี้มันจะใกล้เคียงกับเลนส์ kit ที่แถมมากับกล้อง แต่ค่ารูรับแสงมันจะกว้างกว่า สเปคไม่พูดหรอก ขี้เกียจนะครับ ดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ด้วยตาเห็นเห็นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์แป๊บหนึ่งครับผม อ่าตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้เลนส์ Sigma แล้วนะครับระยะ สิบเจ็ด ห้าสิบ เลนส์ kit ที่มันแถมมากับกล้องผมถอดออกมาแล้ว คือตัวนี้เห็นไหมครับ เวลาที่คุณซื้อกล้องมาเนี่ยมันจะแถมเลนส์ตัวนี้มาคุณไม่ต้องซื้อแยก คุณไม่ต้องซื้อเพิ่ม นะครับนี่คือเลนส์ kit ระยะ สิบแปด ห้าสิบ เอส ที เอ็ม นะครับเป็นเลนส์ kit ตัวใหม่นะ ถ้าคุณซื้อพวก เจ็ดร้อย ดี อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น ไอ เอส ตัวสองนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเลนส์ kit นะครับก็คือ เอส ที เอ็ม นะครับก็คือรูรับแสงมันจะสตาร์ทที่ สี่ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเลนส์ kit ตัวเก่าค่ารูรับแสงเนี่ยมันจะเริ่มที่ สามจุดห้า ไปจนถึง ห้าจุดหก แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์ kit ตัวใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่ แปดร้อย ดี ขึ้นไปมันจะเป็นเลนส์ kit ตัวใหม่แล้วนะครับคุณก็ลองดูเอาเองว่าคุณภาพมันแตกต่างกันยังไง ระหว่างเลนส์ kit กับเลนส์ Sigma นะครับถ้าคุณจะซื้อเพิ่มเพราะเลนส์ Sigma กับเลนส์ kit ที่มันแถมมากับกล้องเนี่ยระยะมันใกล้เคียงกันนะครับผมห่างกับกล้องเนี่ยเห็นไหมสักประมาณหนึ่งช่วงแขน แต่นะครับข้อเสียของเลนส์ Sigma ตัวนี้ก็คือเสียงโฟกัสมันจะเข้าวิดีโอ หมายความว่าเสียงโฟกัสมันจะดัง เวลาเราเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับมันจะดังกืดกาดกืดกาดมันไม่เหมือนกับเลนส์ kit ที่แถมมากับกล้อง เลนส์ kit ที่แถมมากับกล้องเนี่ยมันจะไม่มีเสียงโฟกัส เวลามันเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับคุณลองดูนะ เสียงมันจะเข้านะ นะคุณได้ยินเสียงไหมเวลามันจับโฟกัสใหม่ เสียงมันจะโฟกัส และมันเข้าวิดีโอแล้วมันแก้ไม่ได้ด้วยนะครับ เสียงแบบเนี้ย เนี่ยแกรกแกรกนี่คือเสียงที่เลนส์มันกำลังหาโฟกัสนะครับฟันเฟืองกลไกมันน่ะมันทำงานมันดังกืดกาดกืดกาดเพราะเลนส์ Sigma ตัวนี้มันเป็นเลนส์ที่ออกมาหลายปีแล้ว ห้า หก ปี เจ็ด ปีแล้วประมาณนี้นะครับระบบเทคโนโลยีตอนนั้นมันจะเก่านะครับมันจะมีปัญหาเวลาถ่ายวิดีโอแบบเวลามันเปลี่ยนจุดโฟกัส เห็นไหมครับ คุณได้ยินเสียงไหมแกะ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 นั่นแหละเสียงมันนะครับแต่มันโฟกัสเร็วนะโฟกัสเร็วนะครับเหมือนเลนส์ kit ตัวนี้เลยแต่มันมีข้อเสียคือมันมีเสียงโฟกัสคุณลองดูนะครับความคมชัดนะครับคุณภาพของสีคุณภาพของแสงไม่พูดถึงเรื่องสเปคนะนี่คือเลนส์ Sigma นะครับถ้าคุณอยากได้มันก็จะดีขึ้นหรือไม่คุณก็ตัดสินใจเองต่อมานะครับเลนส์ยอดฮิตตัวนี้เป็นเลนส์ค่ายนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้คุณดูก็คือเลนส์มุมกว้างหรือว่าเลนส์ ultra wide นะครับเอาไว้ถ่าย vlog นะครับคุณสามารถเปลี่ยนใส่กล้องของคุณนะครับแล้วคุณก็เดินถือถ่ายสุดแขนแบบเนี้ยสมมตินี่เป็นกล้องนะคุณก็เปลี่ยนเลนส์แล้วก็เดินถือถ่ายคุณจะได้ภาพที่กว้างไม่แคบไม่เหมือนกับเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ Sigma สิบเจ็ด ห้าสิบ หรือแม้แต่เลนส์ kit สิบแปด ห้าสิบห้า เวลาคุณเดินถือถ่ายมันจะเต็มหน้าแบบนี้เลยนะครับสมมติคุณถือประมาณหนึ่งช่วงแขนมันจะเต็มหน้าแบบนี้เลยนะครับเวลาที่คุณเดินถือ vlog นะครับออกแนวท่องเที่ยวหรือเดินถือออกไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยมันจะเต็มหน้าเนี่ยนะครับระยะประมาณหนึ่งช่วงแขนแบบงอแขนนิดนึงมันจะเต็มนะครับมันไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่มันจะได้ความหลังเบลอไหมครับหลังละลายทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ของ Canon นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างระยะ สิบ สิบแปด นะครับขายประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับ Shopee Lazada มีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเลนส์แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเลนส์ ultra wide นะครับห้องจะรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามีลูกน้อยอายุแค่สี่ขวบนะปึ๊บ มาใส่ไม้ดิ ปึ๊บโอ้ยหล่อลื่นเลยยิ้มมาเห็นแต่เหงือก ฮาดิกเดอร์ หน้าแกเหมือนลิงเลยน่ารู้ตัวไหม
ว้ายเอ้ย
มันไม่ตรง นี่
พ่อครับ
ครับปึ๊บ ครับเดี๋ยวเข้ามาเล่นในห้องผมนะครับเล่นของเล่นกระจัดกระจายไปหมดนี่คือระยะนั่งเท่าเดิมผมกับกล้องนี่ห่างกันเท่าเดิมเพียงแค่ผมเปลี่ยนเลนส์นะครับเป็นเลนส์โคตรพ่อโคตรแม่กว้างหรือว่าที่เรียกว่าเลนส์ ultra wide ultra wide ก็แล้วแต่พี่จะออกเสียงเลยก็คือเลนส์มุมกว้างนั่นเองนะครับดูสิแขนผมแม่งยังกับแขนพญานาคเอ้ยไม่ใช่พญานาคแขนแม่นาคพระโขนงเห็นไหมครับผมกับกล้องนี่ห่างกันเท่าเดิมนะจุดที่นั่งเท่าเดิมเป๊ะๆแค่เลนส์ตัวนี้มันให้มุมมองที่กว้างนะครับผมบิดมาที่มุมที่กว้างที่สุดก็คือระยะ สิบมิลลิเมตรเดี๋ยวผมจะบิดมาที่ สิบแปดมิลลิเมตรนั่นก็คือระยะที่เท่ากันกับเลนส์ kit นะครับ สิบแปดมิลลิเมตร ปึ๊บเนี่ยถ้าคุณใช้เลนส์ kit คุณจะได้มุมนี้คือมุมที่กว้างที่สุดของเลนส์ kit นะครับแต่ถ้าคุณอยากไปถ่ายนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งอยากได้มุมมองกว้างๆนะครับถ่ายตึกได้ทั้งตึกถ่ายภูเขาได้ทั้งลูกโดยที่คุณไม่ต้องไปถอยไกลนะครับเฮ้ยมันไม่มีพื้นที่ให้กูถอยแล้วถ้ากูถอยไปกูคงตกถนนกูคงโดนรถชนตายห่าแน่นอนเลยนะครับแต่เลนส์ ultra wide คุณไม่ต้องถอยหลังไกลเพียงแค่คุณบิดนี่ นี่ นี่เห็นไหมครับผมนั่งอยู่ที่เดิมคุณผมไม่ต้องถอยหลังไปนะครับในกรณีที่เราไปถ่ายนอกสถานที่ใช่ไหมพี่บางครั้งมันเป็นเหวมันเป็นแม่น้ำมันเป็นถนนเราถอยหลังไม่ได้แต่เราอยากเก็บตึกตึกนี้หรือเราไปถ่ายตามร้านกาแฟร้านมันเล็กไงแต่เราอยากเก็บมุมกว้างนะครับเราถอยหลังไกลไม่ได้ร้านกาแฟมันเล็กแต่เราอยากเก็บให้หมดทั้งร้านนะครับอยากเก็บรูปกิ๊กอยากเก็บรูปแฟนอยากเก็บรูปลูกอยากเก็บลูกสาว อาสาวๆฝั่งตรงกันข้ามนะครับเราก็นั่งที่เดิมเลยใช้เลนส์ ultra wide นี่แหละถ่ายเข้าไปนะครับมุมมองมันกว้างมันเหมาะสำหรับการทำ vlog มากเลยนะครับถือหนึ่งช่วงแขนเนี่ยมือผมจับกล้องนั่นเนี่ยเห็นไหมครับแขนผมยาวไหมเห็นไหมครับเก็บฉากหลังได้หมดเลยนะครับก็เอาไปลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งแล้วให้คุณถ่ายว่าผมใช้เลนส์อะไรในการถ่ายช็อตช็อตนี้แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับ ผมเปลี่ยนอีกแล้วครับ ผมอยากให้คุณลองทายดูซิว่าคลิปคลิปนี้ช็อตช็อตนี้ผมใช้กล้อง ผมใช้เลนส์อะไรในการถ่ายนะครับ เป็นไงครับ มีความแตกต่างจากสามช็อตที่แล้วไหม คุณเดาได้ไหมว่าผมใช้อะไรถ่ายกึบกับงึบงับดุกดิกกุกกิก ขอเฉลยนะครับว่าผมใช้กล้องหน้าของ Samsung Galaxy Note สิบ ในการถ่ายนะครับ ถือว่าภาพใช้ได้เลยใช่ไหมครับ วิดีโอคลิปมีความใสมุมมองค่อนข้างกว้าง ผมเนี่ยกับกล้องเนี่ยผมเนี่ยกับสมาร์ทโฟนห่างกันเท่าเดิม นี่คือเลนส์นะครับ เป็นระบบ auto focus ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โฟกัสเร็วด้วย นี่คือเลนส์ Sigma ผมถอดออกมา คลิปที่ถ่ายช็อตช็อตนี้นะครับ เป็นมือถือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของ Samsung Note สิบ ให้ดูโฟกัสนะครับ ให้ดูแสง ให้ดูเสียง ไม่พูดสเปคนะครับ ให้คุณดูว่าคุณภาพสมาร์ทโฟนณปัจจุบันเนี่ยนะครับ พวกตัวท็อปหรือว่ารองท็อปนี่ คุณภาพมันโคตรโหดเลย คุณภาพมันโคตรโหดเลย เห็นไหมครับ มันได้มุมที่กว้างมากเลยนะครับ ใช้สมาร์ทโฟนถ่าย แต่คุณภาพของแสงของความคมชัดของวิดีโอคลิปให้คุณเปรียบเทียบกันเอาเอง ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าอันไหนมันแจ่มกว่ากัน เลนส์สามตัวที่ผมเอาให้คุณดูตะกี้นี้นะครับ เป็นเลนส์ kit ที่มากับกล้อง สิบแปด ห้าสิบห้า นะครับ เป็นเลนส์ Sigma ซื้อเพิ่มเติมตัวละหมื่นนะครับ สิบเจ็ด ห้าสิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด หรือเป็นเลนส์ของ Canon เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ ultra wide ระยะ สิบ สิบแปด หรือแม้แต่ช็อตช็อตนี้ที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ใช้กล้องหน้าของมือถือ Samsung Galaxy Note สิบ นะครับ คุณก็ลองดูเอาไปเปรียบเทียบกันเลยดูด้วยครับผม